อีสานบ้านของเฮา พี่น้องเอ้ย มื้อนี้จมมาแล้วเด้ จมค้อนมาเด้
ปลาตัว ปลาเขาไทยตัวนี้แหม
โอ้ เจ้ามันมีแหคือมันหยังนั่นนี่ แต่ว่าตุ้มเลย ม่วนม่วนเลยแหม เออ ข่าวอีไทยเลยครับเอ้ย บัดนี้ตุ้มแหน ตุ้มแหน นะ อยากหากินตามวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮา เบิ่งแน่ล่ะ ข่าวอีไทยแหม โอ้ น้ำก็บ่ได้ล้างมา เฮ้ย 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 เออ นี่ก็พ่ออยู่พี้เด้ ว่าเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เทมาแล้ว เทจะพกอีกกันนะ ลัว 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 คนนี่ไหน เออ เฮ้ย เออ โอ้ ผู้หนึ่ง
แต่แม่งข่อยใส่อีหลีแล้วเมื่อกี้แฮง
ผู้หนึ่งข้าตาห่างอยู่ซั่นแหล้ว บ่เอาจักเทื่อ
ก็ข่อยว่าหม่องนี้มัน หม่องหั้นมันสิมีอยู่
จัดเลยเสร็จแล้วครับ โอ้
แต่แม่นเราบ่นี่ข่อยใส่เลย
เฮ้ย
ข่อยสิมก็บ่ จักอยู่
บ่
อีไทย อีไทย มาเด้อ มาเด้อ
เราเห็นเจ้า
พี่น้องเอ้ย เพิ่น
เราเห็นเจ้าสิไปหยอแล้ว
เห็นวะเนี่ย เออ
ไปเอาแท้เด้เมื่อกี้แต่แม่นแล้ว
เข้าท่า เข้าท่าแล้ว เออ แม่นแล้ว แม่นแล้ว
ปลาไข่ไหม
เออ สั่นเหียสั่น โพโพลงเหมือนมีแต่ปลา เออ ปลาบ้านเฮามันหลายปานนี้ติ เสียวบ้านเฮาแหม โอ้ วันนี้ก็ตุ้มแหนสั่นโพโพลงสิละ เพิ่นก็มีปลาอีไทยแจมไปเนี่ย เออ ปลาอีไทยก็ได้
ได้สองติ๊ก
โอ้ย เนี่ย มีแต่ปลาเด้พี่น้องเอ้ย หลายหลายหลาย
ไหนแหนนี่นั่นน่ะ
เออ มันสิจัดอยู่
เอาคือเก่า
อย่าเรียก
โอ้ย
หินหลาย
หินหลายนั่น
ข่อยว่ามันเป็นประเภทมือซื้อเด้ ข่อยว่าเหีย
ว่าท่านได้
มันพุ่น
ว่ามันเป็น
ไป
บาดนี้
โอ้ ล้างน้ำขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ล่ะ เบิ่งแน่ อีไทยนะครับ ขาวอีไทย <coughs> โอ้โห จุดจุดจุด ล้วนๆ เลย โอ้ย มานำกันหลายอยู่เด้พุ่น ทีมงานก็ได้พุ่น ไล่แห แหตุ้ม นี่เนี่ย ของกันเซียนเฮานี่ มันเอาไปเดี๋ยวมันดังแล้วล่ะบ่เนี่ย มันว่าสบายสบายแล้ว มันว่า
<laughs> ปลาใส่เดียวกันเนาะ
เออ
แต่ว่ามันมีตัว
มาดังไฟกิน ปิ้งปลาปิ้งหยังก่อนนี่ เอาปลาไปดองน้ำแข็งไว้ก่อน หมานอยู่ครับมื้อนี้ ได้แต่อีไทล้วนๆ เลยครับ ทีมข่านักล่าลำน้ำเสียวใหญ่ครับ มื้อนี้มาแบบแหตุ้มครับ ตุ้มแหน โอ้ มาเบิ่งนะครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งปลาขาวอีไทใหญ่ ปลาคุยลามกำลังไข่ครับ ได้ที่เลยครับ โอ้ ติดตามครับพี่น้องครับ ขอบบุญขอบคุณที่รับชมช่องนี้ครับ ช่องนี้เอาแต่ปลาพื้นบ้านครับ ไถนาเมื่อยมาหลายมื้อแล้ว พอดีว่าพายุสิเข้าก็เลยงดมาหาปลาแนวกินก่อนว่าซั่น จั่งค่อยไปลุยต่อนะครับ โอ้ ขาวอีไทใหญ่เด้อครับ แม่ไข่ล้วนๆ เลย โอ้ เอาโอกาสหน้าพบพ้อกันใหม่เนาะครับ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับ